ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติบรรยากาศก็ยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าหลังจากมีญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์มาติดต่อรับศพและตามหาญาติผู้สูญหายตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันนี้ โดยนางบุญตองบุญมาพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งครับก็ออกตามหาสามีที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่นายสุวรรณบัณฑิตผู้เป็นสามีเข้าร่วมชุมนุมที่ราชประสงค์หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับการติดต่อกันอีกเลยครับสร้างความกังวลให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากโดยวันนี้ได้ออกตามหาที่โรงพยาบาลและสำนักงานตำรวจที่ต่างๆก็ยังไม่พบตัวสามี ส่วนผู้เสียชีวิต 6 ศพบริเวณวัดปทุมวนารามตอนนี้ญาติก็มาติดต่อขอรับศพมีนายอัธชัยชุมจันทร์อายุ 28 ปีชาวร้อยเอ็ดบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกกระสุนทำลายปอดต่อมามีญาติมาติดต่อขอรับศพนายอัครเดชขันแก้วชาวตำบลหนองผืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ถูกยิงที่ศีรษะญาติระบุว่าผู้ตายอยู่ตัวคนเดียวมาชุมนุมตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม ขณะที่นายทัพทิมอัคฮาร์ดพ่อของนางสาวกะมลเกตอัคฮาร์ดอาสาสมัครพยาบาลสภากาชาดไทยที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมในวันที่ 19 พฤษภาคมบริเวณเต็นท์ปฐมพยาบาลหน้าประตูวัดปทุมวนารามได้เดินทางมาพร้อมครอบครัวเพื่อมารับศพลูกสาวไปบำเพ็ญกุศลต่อที่วัดปากบึงย่านร่มเกล้า พร้อมกับเปิดใจว่ารู้สึกเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะที่ผ่านมาลูกสาวตนเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอดแม้ว่าครอบครัวจะเตือนเรื่องความปลอดภัย
คือการช่วยคนเป็นการดีนะ ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากช่วยคน แต่ทีนี้ พอเสียใจถึงว่าในเมื่อเขามาช่วยชีวิตคนนี่พยายามปฐมพยาบาลคนที่บาดเจ็บทำไมเขาต้องมาโดนยิงตายด้วย ก็เขาขึ้นบอกว่าเขตอภัยทานนี่หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนั้น ชีวิตเขาก็น่าจะปลอดภัยนะฮะ
สำหรับศพผู้เสียชีวิตภายในวัดปทุมวนารามจำนวน 6 ศพขณะนี้มีญาติมาขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วจำนวน 3 ศพยังเหลืออีก 3 ศพที่ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพประกอบไปด้วยศพของนายมงคลเข็มทองเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงอยู่ย่านมักกะสันซึ่งถูกยิงที่หน้าอกกระสุนทำลายปอดหัวใจและตับ ศพของชายไทยไม่ทราบชื่อถูกยิงเข้าที่หน้าอกเช่นกันกระสุนทำลายปอดและหัวใจและศพของนางอุสาขาวปิ่นเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดไทยที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะทำให้สมองถูกทำลายซึ่งก็ยังไม่มีญาติหรือเจ้าหน้าที่สภากาชาดมาติดต่อขอรับศพแต่อย่างใด